สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมลิด้วยนะครับผม โอเควันนี้ผมก็จะพามาสุ่มทีมไต่แรงค์เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งขึ้น heroic นะครับผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ ตอนนี้ผมก็หายไปนานเลยนะ ซึ่ง skill ที่ผมจะเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคลิปเนี้ยโอเค เหมือนจะมีตี้มาตรงนี้นะเนี่ย มีจริงด้วยสามตัวเนี่ย สี่ตัวปะด้านหลังตัวหนึ่ง
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
น่าจะสี่นะ วันนี้ก็วันลอยกระทงนะทุกคนทุกคนไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้างก็คอมเมนต์ได้นะครับผม เฮ้ยเขาลงตรงนี้ด้วยวะ
ได้ปืนแล้ว
ดาวเรียบร้อย เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน เขามีสามตัวนะลงตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
ขอบคุณนะ
โอเคได้ลูกซองละ ผมอยากได้เป็นโทก้อนเนี่ย ในบ้านตัวหนึ่งนะ โหไม่ดาวโคตรเจ็บเลย สวยเพื่อนยิงดาวแล้ว โอเคเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ผมอยากได้เป็นโทก้อนนะ น่าจะเล่นง่ายกว่า งั้นก็ซองยาว แม็กเจ็ดมันยิงคนไม่ค่อยตายมันเบาทุกคน เป็นไงบ้างทุกคน วันนี้ก็วันลอยกระทงนะครับผม มีใครมีคู่ไหมไปลอยกระทงด้วยกัน มีไหม ถ้ามีก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าไปลอยกับใครนะ ส่วนผมก็น่าจะนอนอยู่บ้านนะครับผม ตอนนี้เสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผม ก็เพิ่งเป็นหวัดยังไม่หายดีนะ ที่หายไปนานๆก็เพราะว่าเป็นหวัดนี่แหละ เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคน ไม่นิดแหละ เยอะอยู่ มีตัวด้วย
กำลังไป
สวยเพื่อนยิงไปแล้ว เฮ้ยฝั่งนี้ก็มี หลังก็มาอุ้ย โอ้โหก่อหายเลย ใจเย็นเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยโอ้โหทั้งหลังทั้งหน้าไอ้บอลผมหมดแล้ว เอาเลยเพื่อนไหวไหมเรียบร้อยเพื่อนเราอย่างตึงอะ เฮ้ยโอ้โห มีวางกับระเบิดรอด้วย เหลือตัวหนึ่งในบ้าน ไม่รู้ว่าตายยังน่าจะยังไม่ตาย นี่ไงวิ่งแล้ว
ขอของหน่อย
โอ้โหอย่างเจ็บ เจาะเลยเพื่อน เรียบร้อยหมดตี้นะ เหมือนตี้เขาจะวิ่งขึ้นมาจากเมืองนี้นะเมื่อกี้เนี่ย โหของอย่างเยอะเลยตัวเนี้ยอุ้ยมีโทก้อนแล้วสวย เพื่อนไม่เปิดไมค์ตาเนี้ย เออกับเพื่อนเหมือนจะมีตัวเนี่ยเอ้าเพื่อนดาวแล้ว เขายิงอยู่ไหนบนป้ายปะมีเครื่องดีดชี้ไปบนป้ายน่าจะใช่นะ
คุณนะ
ผมดีดตามดีกว่าเขาน่าจะอยู่บนป้ายแน่เลยเนี่ย จริงนะ เขาดีด เฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยหมดตี้เลยโอ้โห พูดผิดพูดถูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
กำลังยึดคลังแสง กำลังไป
โหดีนะไม่โดดลงมาโดนกับระเบิดเนี่ย งั้นเรียบร้อยเลย ไม่ใช่ ขอกอดสี่ได้ไหมเนี่ย ทันเพื่อนไหมไอเชฟผมได้อยู่นะ โอ้ย เอส วี ดี ป่ะ เล่น เอส วี ดี ดีกว่านะ น่าจะแรงกว่า มีสองตัวนั่นเลยโดนบนหลังคามีตัวหนึ่ง ดาว ดูดีอย่างแรงเลย ฝั่งนี้อีกสองตัว นี่ไง โอ้โห เอ็ม เจ็ดเก้า แล้วเพื่อนดาว ผมวิ่งไปซ้ำตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาชุบเขานะ ไปไหนแล้วอ้าวชุบกันแล้ว อ๋อนี่ไง นึกว่าชุบกันแล้ว มีเสียงเท้ามาเนี่ย โอ้โหเพื่อนผมไปตายตอนไหนวะเนี่ย ผมวิ่งกลับไปช่วยเพื่อนดีกว่านะ
ขอของหน่อย
ไปชุบฝั่งนี้ดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่านะ เอาแล้วเพื่อนโดนโถมแล้ว อ้าว <laughs> เอาเพื่อนดาวเลย โอ้ขอโทษเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน โอ้โห ผมตั้งไอ้ไอ้สกายเลอร์ดักเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย ดาว เป็นงานนะเนี่ยตีเนี่ย เรียบร้อยดาว ยังไม่หมดตีอีกเหรอ ใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งมานะ
ช่วยด้วย
ขอไปชูเพื่อนก่อน ใจเย็นนะครับผม ให้เพื่อนกดไลค์ให้เราด้วย ไม่มีตัวลงนะ โคตรเจ็บ
พบศัตรูแล้ว
มาร์คบอกเพื่อนแล้วนะ ไปไหนแล้วเอาวิ่งไปนู่นแล้ว เรียบร้อยดาว ดูดิอย่างแรงเลย เอส วี ดี โหยิงไม่ทัน ไม่มีตัวลงนะ ดาว โหนัดละร้อย นี่ขนาดไม่ใช่วายเนี่ย มีสองตัวในโดนเนี่ย อ้าวทำไมเหลือตัวเดียว
ช่วยด้วย
ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง ดาว โหเพื่อนผมไปอีกแล้ว มีเหรียญอยู่นะ น่าจะชุบได้หมดอยู่ ชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน โอเคชุบละ ลุยต่อเลยเพื่อน คนดูผมก็หายหมดเลย มันไม่ค่อยมีเวลาไงทุกคนช่วงเนี้ย กับเพื่อนมี โอ้โห เต็มเลย เป็นไรไม่รู้เนี่ย พูดผิดพูดถูกเนี่ย คลิปเนี้ย มันไม่ได้ทำนานหรอยังไง แล้ว มาดิ
ขอของหน่อย ช่วยด้วย
โอ้ยเจ็ดเก้าอีกแล้ว ใจเย็นนะเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยโอ้โห เยอะเกิน โอ้ยหลังก็มาอีก มาทุกทางเลยเยอะไปไหนวะเนี่ย เย็นนี่เพื่อนขอปัญญาก่อน มาแล้ว เรียบร้อยดาว แดงๆเลยแบบเนี้ย
ขอบคุณนะ
อย่างเดือดเลยเลดเกมเนี่ย เขาน่าจะวิ่งไปชุบเพื่อนป่ะนะเอานี่ไงดักอยู่เนี่ย สวย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เขาน่าจะอยู่ด้านล่างกันแน่เลยเนี่ย เขาคนละตี้เนี่ย โหกระสุนหมด ยิงไม่ทัน ปล่อยเพื่อนเลยนะ เพื่อนเราน่าจะไหวนะ ไหวไหมเพื่อน เฮ้ย หลังก็มา ไหว โอ้โห ไม่น่าวิ่งออกมาเลย โดนดักวง ยิงยากจัดเลย มันมองไม่เห็นคนเนี่ย บังกิ่งไม้ ขอชาร์จเลยแล้วกัน อ้าวตก โอ้โห ในนี้ก็มี ชั้นแรกก็มี ชั้นสองก็มี สวยเพื่อนยิงตายไปแล้ว เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย เรียบร้อย บูย่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันดีกว่านะครับผม เจตานี้ลงที่โรงกันแล้วกันนะ มีตัวไหมเนี่ย
ได้ปืนแล้ว ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
มีสองตัวนะครับผมลงฝั่งนู้นนะ
ได้ปืนแล้ว
เขาน่าจะลงด้านล่างแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวคงดีดขึ้นมาแล้ว อ่าเท้าขึ้นแล้ว นี่ไงโดดลงมาแล้ว อ้าว เน็ตปิงเหรอ อยู่ดีวาร์ปลงไปด้านล่างเฉยเลย เฮ้ย ไหวเพื่อนยิงดาวแล้ว ในบ้านนะ นี่ไง อ้าวกับเพื่อนก็มี เรียบร้อยหมดตี้เลยนะครับผม โอเค
ขอบคุณนะ
ถือว่าเปิดเกมมาดีอยู่ อ้าว โอ้โห เรียบร้อยเลย ไปแล้วปืนผม ไม่เป็นไรนะ หาไม่ก็ได้ โดนขโมยปืน โอ้โห โอเคเราฟาร์มไปก่อนนะ ของผมยังไม่มี ของยังไม่ฟูเลย นี่มีตัวเหยียบวงชุบด้วยนั่นหน้านะ ผมยังไม่มีปืนสลิงเลยเนี่ย เล่นยากแน่เลย ขอเปิดกล่องก่อนแล้วกัน มีอะไรบ้างวะเนี่ย อุ้ย ฟาร์มาร์ทอัพสาม สวยเลย นี่ไงวิ่งอยู่ด้านล่างเนี่ย ขอซื้อสโคปสี่แล้วกัน มา
พบศัตรูแล้ว
เรียบร้อยติดโซเนียเอาดาว มันยิงตอนวิ่งไม่โดนเนี่ยทุกคน มันต้องยืนนิ่งๆเหมือนเมื่อกี้นะมันถึงจะโดน เป็นฟาร์มันยิงยากนะ มันกี่ตัวด้านล่างเนี่ย กับเพื่อนก็มีนะ ขอวิ่งไปซื้อเอาปืนสลิงก่อน เล่นยากเกิน มุมสูงมันเยอะนะ โห ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอไปซื้อปืนสลิงก่อนนะครับผม เอ้ยมีตัวด้วย น่าจะวิ่งมาชุบกันนะ ดาว น่าจะชุบตัวเมื่อกี้แหละที่ผมยิงนะ ไม่ใช่ซื้อปืนสลิงก่อนแล้วกัน แล้วก็สกายเลอร์นะ ไปหาเพื่อนดีกว่า ตรงเพื่อนมีคนนะเมื่อกี้นะ เนี่ยเพื่อนตั้งไอบอลอยู่นะ อ๋อเจอแล้วอยู่ด้านหน้านะ โอ้โห ตั้งไอบอลไว้ อุ้ย โอ้โห กี่ตัววะนี่แย่แล้ว โอ้โหแล้วเจาะไม่ยั้งเลย ใจเย็น ไปก่อนดีกว่า ใจเย็นนะเพื่อน ขอหามุมเล่นก่อน อ้าว ผมตก โอ้โห อุ้ย โอ้โห แล้วลงมาเจอตัวด้วย ดาว ใจเย็นนะเพื่อน โอ้โห โคตรเจ็บ ไม่ดาวด้วย เฮ้ย เยอะเกิน ใจเย็น เพื่อนเราเขายิงบ้างไหมเนี่ย มาแล้ว โอ้โห สองตัวเลย โอ้โห ไม่ดาวด้วย เจ็บเกิน ดาว ใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งมานะ ขอซ้ำก่อน มาละ อ้าว เป้าไม่ล็อกเฉยเลย ใจเย็น เหลือกี่ตัววะเนี่ย อ่า เรียบร้อยหมดตี้เลยนะครับผม โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดนะ โถมผมคนเดียวเลยสามตัว
ไปที่คลังแสง
เพื่อนเราก็ไม่ยิงเลย ไม่ใช่เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนดีกว่านะครับผม ไม่ใช่ชุบละ ตัวนี้ก็ฟาร์มาร์อัพสามเหมือนกันนะ มาให้เพื่อนดีกว่า
ของอยู่นี่
ผมมีที่เปิดคลังแสงอยู่นี่หว่า ลืมดูเลย เปิดคลังแสงดีกว่านะ ไม่มีตัว เรียบร้อยดาวยืนทำอะไรนะ ยืนแลกของอ่ะ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
หรือตัวลงใหม่ โอ้โห ของอัพสามอีกเยอะตู้เนี้ย
ของอยู่นี่
มีตัวเดียว ขอวิ่งไปดูก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เขาน่าจะยืนเก็บของหรือตัวลงใหม่วะ ยืนนิ่งแปลกๆเนี่ย มีของไหมเนี่ย โอ้ของเขาก็เยอะนี่ น่าจะยืนแลกของแน่เลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีตัวล่อนลงมาด้วย ดาว ดีนะทุกคนทุกวันนี้มันแจ้งเตือนนะ เวลามีคนโดดร่ม
ขอบคุณนะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ไม่รู้หรอก น่าจะโดนยิงตายก่อนนะค่อยรู้ เพราะว่าแลกของไง
ขอไอซ์วอลหน่อย
อ้าวเพื่อนยิงใครอ่ะ อ๋อนี่ไง ดาว ลาดเพื่อนไหมเนี่ย โอเค เข้าวงดีกว่านะครับผม เฮ้ย ยังมีตัวอยู่ ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไง ดาว เรียบร้อย หลังก็มานะ กับเพื่อนนะ เอาเลยเพื่อน ผมได้สิบเอ็ดคิวอะ ปล่อยเพื่อนบ้าง ไหวไหมนะ อ่าเรียบร้อย โอ้โห ยิงไม่ทันนะ โดนซ้ำเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงไปชุบนะครับผม มีตัวชุบกันนอกวงด้วยดาว เขาชุบกันอยู่นอกวงเนี่ย ด้านหลังผมนะ ตรงโรงกั้น โอเคชุบแล้ว ด้านบนเขานะ ไม่มีตัวดีดมาด้วย โอ้โห ยิงไม่ทัน เอาเพื่อนเราดาว ตรงไหนวะเนี่ยอันนี้ไงวิ่งมาอ้าวเป้าไม่ล็อก ดาว เช่เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนนะ ได้ชุบได้อยู่เนี่ย เฮ้ย
ขอบคุณนะ
ใจเย็นนะเพื่อนขอชุบเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
อ่าเรียบร้อยเพื่อนยิงไปแล้ว ห้าวจัดไงตัวเนี้ย ในบ้านตัวหนึ่งนะ วิ่งออกมาแล้ว ดาว อ้าวโดนลัดโอ้โหเรียบร้อยเลย โดนลัดเฉยเลยอุ้ย ใจเย็นยิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยตรงนี้ก็มีนะ โอ้ไม่ดาวด้วย โอ้โหยังไม่ตายเหรอเพื่อนอ่าเรียบร้อย ถือเกินเลือดเท่าไหร่วะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหทีมเขาได้เปรียบจัดเลยเนี่ย นี่บนเขาเนี่ยผมอยู่ด้านล่างเนี่ย เรียบร้อยเพื่อนผมไปหนึ่งนะ ขอยิงให้ดาวสักตัวก่อนหน่อย ไม่กล้าขึ้น
ขอบคุณนะ
เขาวิ่งโถมมาแล้วตัวหนึ่ง อ้าวดาว ดาวสอง ขึ้นเลยแล้วกัน เฮ้ยโห นี่ก็ยิงยิงเลย ยิงได้เนี่ย อ้าวโอ้โหแล้วไปกดสับปืนเฉยเลย <laughs> จบเลยไม่ดาวด้วย อุ้ยสองตัวเลย อุ้ยเป็นงานนะในตัวเนี้ย เรียบร้อยดาว สวยหมดตี้นะครับผมโอเคบูย่าสองเกมติดอยู่ โอเค อุ้ยบวกอย่างเยอะ โอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม